เป็นไงบ้างคะแต่วันนี้หลายคนมาถามนะคะเรื่องสัญญา
ใช่ ก็คือจริงๆ เจอกันบ่อยค่ะ เหมือนถามวันนี้พรุ่งนี้ตอบอีกแล้ว
อัปเดตอัปเดตอัปเดตเอา
มันก็คงอัปเดตได้นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือจริงๆเรื่องสัญญามันมีการพูดคุยกัน
อ่า
กับผู้ใหญ่เรียบร้อยค่ะ แต่ว่าคือในส่วนของตัวการเซ็นเท่านั้นเองค่ะคือไม่ได้มีว่าเฮ้ยเราจะไม่เซ็นหรืออะไร
อืม อ่า
นะคะ ก็คือเหมือนเราก็ปรึกษางานปรึกษากับทางผู้ใหญ่อยู่เสมออยู่แล้วค่ะ
ค่ะแต่ถ้าเป็นคุณแดงคุณแดงเขาจะเรียกนะแต่อันนี้มันเป็นระบบใหม่เนอะ
ใช่ค่ะ ก็คือก็เป็นในตามขั้นตอนการทำงานแหละค่ะอือฮึค่ะ
ค่ะ ก็แฟนคลับก็ไม่ต้องตกใจไปเนาะ
ค่ะไม่ต้องตกใจค่ะยังอยู่ค่ะ
ค่ะขอเรื่องหนุ่มหน่อยละค่ะปาปารัสซี่ที่เคยถามไปก็น้องเชียร์ได้ดูภาพบ้างยังคะ
ค่ะ เห็นแล้วค่ะเห็นแล้ว
ใครเอ่ยรออยู่ ขอบ้างไม่ใช่ อืม
เป็นเพื่อนค่ะเป็นเพื่อนที่มหาวิทยาลัยอะค่ะที่สนิทกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ถ้าดูเขาดูแก่กว่าเชียร์น่ะนะเราก็นึกว่า
ว้ายดูแก่กว่า
ด่าไปว่าเขาอีกไม่ใช่แต่ดู เป็นหนุ่มมากกว่าใช้คำยังไงไม่รู้
อ๋อค่ะค่ะก็ดูเป็นผู้ใหญ่ค่ะดูเป็นผู้ใหญ่แต่จริงๆคนนี้ก็คือจะเป็นเพื่อนผู้ชายที่สนิทที่สุด
ค่ะ อ่า ค่ะ
มาตั้งนานแล้วค่ะคือสนิทมาตั้งแต่อยู่สมัยแบบธรรมศาสตร์ค่ะ
ค่ะอ๋อเป็นเพื่อนที่มหาลัย
ใช่แต่ก็คืออย่างที่บอกคือเป็นเพื่อนผู้ชายที่เราคุยด้วยบ่อยสุดแล้วในมหาลัยอะค่ะ
อ่า ค่ะ
ในมหาวิทยาลัย
อืมมีภาพแบบเกาะแขนอะไรอย่างงี้ด้วยอย่างงี้
ไม่ก็มันโอ๊ยคือตีแขนแบบเล่นมุกอย่างเงี้ยแบบโอ๊ยขำอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างที่บอกคือมันเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่
ตีแขนอย่างงี้เหรอ อ่า
ปีหนึ่งอะค่ะ
อ่า
คือมันก็เป็น feel เพื่อนๆกันนะคะ
ค่ะคุยกันถูกคอตรงไหนคะ
เพื่อนเป็นคนดีค่ะเป็นคนดีมีน้ำใจมากแล้วก็คือเหมือนเขาดูแลเรามาตลอดตั้งแต่เราเรียน
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
อยู่ธรรมศาสตร์แล้วค่ะก็
ตอนนั้นเรียนดูเล่นหนังด้วยนะเล่นเขาเรียกมีงานแสดงด้วย
ใช่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยค่ะก็คือเขาจะช่วยดูแลเรามาตั้งแต่ตอนช่วงนู้นแล้วเป็นคนมีน้ำใจค่ะ
ค่ะ อืมค่ะแต่ยังไม่ใช่แฟนนะคะไม่ใช่
คือก็ขอบอกว่าเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดละกันค่ะแต่ว่าคือเป็นเพื่อนผู้ชายคนเดียวที่เราก็ยังเหมือนเรายังมีการพูดคุยมีอะไรมาตลอดค่ะ
อ่า แอบชอบคำนี้อ่ะเพื่อนที่สนิทที่สุด
เอาหน้าเป็นเพื่อนผู้ชายที่สนิทที่สุดไงก็ไม่
เชียร์จะมีแฟนแล้วเหรอทิ้งพี่เหรอ
<laughs> อย่าเพิ่งยังไม่ถึงขั้นแฟนไม่ถึงขั้นแฟนค่ะ
เออ เขินแทน การ์ตูนการ์ตูนการ์ตูนก็รู้จักใช่ไหมคะ
<laughs> นิสัยไม่ดี รู้จักค่ะตูนรู้จักค่ะ
เพื่อนไฟเขียวไหม
ไม่ไปเขียนไหมถามเพื่อนเอง
แต่เชียร์ก็เป็นสาวแล้วอะน้องก็ต้องมี
แต่เราไฟเขียวของเพื่อนนะ
อ๋อแต่ความรู้สึกพี่แอบรู้สึกแบบห่วงเชียร์เห็นมาตั้งแต่เด็กอะตั้งแต่ศึกษานารีอะ
จริงเหรอ เหมือนกัน
ก็เลยแบบ เฮ้ยน่าอยากเป็นแฟนเออ
ก็จะมี feel นี้เหมือนกันเนี่ยพี่ซ
เออี
ยังเคยพูดเลยว่าแบบเอ้ยน้องแบบน้องจะมีใครยังไงพี่ไม่รู้นะแต่ต้อง
เออ
รักให้ได้เหมือนที่พี่รัก
เออมันเป็นอย่างนั้นจริง
ซีหล่อมากเลยอะเรารู้สึกแบบฟังแล้วน้ำตาคลออะไรอย่างเงี้ยจริงๆค่ะ
โอ้ ค่ะแล้วก็ไม่
ก็จะมี feel แบบนี้เยอะเหมือนกันว่าแบบเหมือนเฮ้ยไอ้นี่มันโตแล้วเนอะอะไรเงี้ย
โอ้ใช่เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็โตแล้วอะเนาะก็นิดนึง
ใช่โตแล้วค่ะจริงๆก็ เป็นเรื่องปกติแหละอ่าฮะ
เออ แฟนคลับกับพี่กันอะไรนะเชียร์กับพี่กันนี่จะสะเทือนใจไหมเนี่ย
โอ้ยไม่หรอกค่ะก็พี่กันก็ยังเคยแซวๆอยู่เลยค่ะว่าโอ้ยไอ้นี่มีคนคุยแล้วอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถือว่าสวยขึ้น
แน่
น้ำตาจะไหล
ไม่เกี่ยวนี่เดี๋ยวก่อน
อ่ะ
ดิฉันยังไม่ได้ประกาศแต่งงานนะคะคุณรู้สึกจะปลาบปลื้มยินดี
ก็รู้สึกแบบเชียร์ มีคนแบบว่าได้คุยด้วยไงเออ
โอ้ อ๋อ จริงๆก่อนหน้านี้ก็มี
เอาแต่ไม่รู้
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะคะขอบคุณมากพี่
อ่ะ งานก็ฝากหน่อยค่ะแฟนๆ
นะคะก็ติดตามได้ ในเร็วๆนี้แล้วกันนะคะตอนนี้ก็คือล่าสุดที่ได้ทราบมาก็จะเป็นเรื่องแสบสลับขั้ว
ค่ะ ค่ะ
กับพี่ฟานนะคะก็รอติดตามเรื่องนี้แล้วกันค่ะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ โอ้น่ารักที่สุด
จริงเหรอ แต่ก็รู้สึกเหมือนพี่ซีนะ
จริงเหรอ
เออแบบว่าเออ
โอ้อยู่ดีพี่ซีมันก็พูดอ่ะ
เออ
มีใครไม่รู้นะเว้ยแต่มันต้องรักแบบนี้พี่รักมันต้องดูแลเราเข้าใจไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นห่วงเธอตั้งแต่ศึกษานารีอ่ะเป็นเด็กอยู่เลยอ่ะ
ใช่ไหมตั้งแต่ ตอซองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าจะมีแฟนก็จะแบบ
ยัง
เออขอบคุณนะ
ขอบคุณมากพี่
เริ่มถ่าย